สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับ ในวันนี้เราได้มีงบเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งกองหน้าเข้าสู่ทีมนะผมได้แก่ INAKI WILLIAMS นะครับผม จากทีมแอตเลติกบิลเบานะครับผมแห่งศึกลาลิก้าสเปนนะครับ ซึ่งเป็นตัวทีมชาติของกาน่านะครับผม INAKI WILLIAMS นะครับผมมีความถนัดเท้าขวา 5 เท้าซ้าย 5 นะครับผม มีท่า skill 4 ดาวนะครับ มีค่า OVR ที่รวม stat 18 ไปแล้วอยู่ที่ 127 นะครับผม มีการเร่งความเร็ว 144 มีความเร็วการวิ่ง 149 มีการทำประตู 151 พลังยิง 174 นะครับ การส่งลูกไกล 130 การควบคุมตำแหน่ง 150 นะครับผม การส่งลูกใกล้ 119 การส่งลูกไกล 104 นะครับผม การเลี้ยงลูก 133 นะครับ การควบคุมบอล 148 ปฏิกิริยา 122 ความว่องไว 138 นะครับผม ความก้าวร้าว 118 ครับ และความแข็งแกร่ง 145 นะครับผม มี skill boost คือการยิงลูกนะครับ ส่วนความสูงของผู้เล่นนั้นคือ 186 เมตรนะครับผม น้ำหนัก 80 กิโลกรัมนะครับ มีความขยันในการบุกสูง มีความขยันในการตั้งรับกลางนะครับ มีคุณสมบัติร่างกายแข็งแกร่ง และมีคุณสมบัติความเป็นผู้นำนะครับผม และเล่นเพื่อทีม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ